ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมอีกองค์หนึ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องพระบูชาต่างๆนะครับ สำหรับองค์นี้จะเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับ รุ่นเสาห้า สร้างบารมีตามหน้ากล่องนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองพ.ศ. 2517 นะครับ ก็ได้อยู่ในสภาพกล่องอย่างนี้นะครับเราจะเปิดกล่องออกให้ดูครับ ครับ ก็ เป็นรูปพระกริ่งนะครับ ก็สวยงามครับสวยงามมาก เป็นเนื้อนวะนะครับน่าจะเป็นเนื้อนวะ นะครับ สำหรับผู้รู้ก็คงจะรู้ครับเรามีเราก็เอามาให้ชมนะครับขออนุญาตครับเอาออกจากตลับนิดนึง เพราะเราก็ไม่ค่อยได้จับนะครับ สำหรับใต้ฐาน นะครับขออนุญาตครับซูมชัดๆจะมีโค้ดตัวนะนะครับตัวนะแล้วก็จะเขียนว่า เสาห้า แล้วจะเป็นคล้ายๆรูป ศาลานะครับสองฝั่ง แต่จะมีตัวนะอยู่แกนกลางนะครับจะเป็นรูปของกิ่งแล้วจะมีคำว่าเสาห้า ครับสำหรับองค์พระ ก็สวยงามนะครับสวยงาม พระกริ่ง เสาห้า สร้างบารมี หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ตามกล่องก็เขียนว่า 2,500 น่าจะเป็น17นะครับ17นี่ครับกล่องยังอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามองค์หนึ่งครับเป็นพระกิ่ง ปัจจุบันเราก็ไม่ทราบว่าการเช่าหาบูชากันมากน้อยเท่าไหร่นะครับเรามีเราก็มาให้ชมกัน สวยๆครับ พระกริ่งหลวงปู่ทิม เสาห้าสร้างบารมี นะครับ ก็ได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้แหละครับ ครับก็ถือว่าสวยงามตามที่เรามี ที่สำคัญก็มีโค้ดนะครับใจกลางที่กิ่งมีตัวนะตัวหนึ่งแล้วก็มีสลักคำว่าเสาห้า แล้วเป็นรูปศาลาสองฝั่งประมาณนั้นครับ นะครับสวยงาม ครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจชมให้ช่องของเรานะครับกดติดตามให้กด Subscribe ให้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ มีการติชมให้กัน นะครับ กดติดตามกัน มีอะไรก็บอกกล่าวมาขอบคุณมากครับสำหรับการที่ให้ไม่เสียอะไรคือการให้อภัยเท่านั้นแหละครับ ครับขอบคุณมากนะครับครับวันนี้ก็มีพระกริ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ รุ่น เสาห้าสร้างบารมีก็คงจะเก็บเข้ากล่องนะครับแต่ปัจจุบันไม่ทราบการเช่าหาราคา นะครับนี่ครับกล่อง สวยงามนะครับ ก็สวยงาม ของก็เก่าแล้วครับมาสภาพอย่างนี้ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ